ท่านที่เกิดปีมะแมนะครับในเดือนนี้งานเนี่ยอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งมีอุปสรรคโอ้มีเรื่องปวดหัวเยอะนะครับทำอะไรก็ต้องใช้ความพยายามมากความเหน็ดเหนื่อยมากนะครับกว่าจะฝ่าฟันปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆไปได้ส่วนเรื่องของเงินนะครับเงินยังดีอยู่ใครที่มีปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวมีคนช่วยเหลือมีคนรอบข้างเนี่ยเขาเห็นอกเห็นใจคุณแล้วก็เรื่องของความรักความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีคุณก็ยังมีแฟนดีมีครอบครัวที่ดีนะครับความรักความผูกพันในครอบครัวก็จะดีขึ้นท่านที่เคยมีปัญหาก็จะสามารถเคลียร์กันได้คุยกันได้กลับมาดีขึ้นเรื่องของสุขภาพนะครับให้ระวังนะครับเรื่องของท้องลำไส้หัวใจสายตาอะไรต่างๆบางทีการดู หนังสือมากเกินไปหรือการใช้สายตามากเกินไปก็อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเรื่องระบบสายตาได้นะครับส่วนวิธีการแก้ดวงหรือเสริมดวงเนี่ยไป ช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่เขาขาดแคลนเรื่องของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอะไรต่างๆกระเป๋าหนังสืออุปกรณ์การเรียนสมุดดินสอปากกานะครับเพื่อที่จะเป็นการแก้ดวงหรือเสริมดวงนะครับ